สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิว เป็น action figure นะครับวันนี้ก็จะแตกต่างจาก คลิปอื่นๆหน่อยคือจะเป็นการรีวิวแบบ พวก figure ของ ฝั่ง การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมี ตัวละครจากเรื่อง Transformer นะครับจากค่าย Threezero นะครับ อย่างแรกเราก็จะเริ่มต้นด้วย Kamen Rider นะครับ ตัวนี้เป็นของงาน Real Action Hero นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะรู้จัก นะครับ อันนี้เป็นตัวแบบตัวเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับที่ทางค่าย Real Action Hero ทำมานะครับ ค่าย Real Action Hero เนี่ยทำพวกตัวละคร ทางฝั่งการ์ตูนญี่ปุ่นพวกโทคุนะครับอย่างเช่น Kamen Rider อย่างเช่นพวกตำรวจอวกาศ Kamen Rider นี่ทำออกมาน่าจะ เกือบทุกตัวนะครับผมไม่แน่ใจนะครับบางคนก็เก็บแบบ ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็พวกอะไรอ่ะ กับตำรวจอวกาศนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชั่นตัวนี้นะครับ Real Action Hero เหมือนได้ทำออกมาเป็น อีกเวอร์ชันหนึ่งก่อนหน้านี้ซึ่งก็หน้าตาของ คือหมวกมันเหมือนจะถอดออกได้แล้วก็หน้าตาของตัวละครข้างในเนี่ยก็ ไม่ค่อยสวยนะครับทำมาไม่ค่อยสวย นะครับ ตอนแรกผมจะซื้อเนี่ย ก็ มีคนแนะนำว่า ให้ไปซื้อให้มาซื้อตัวนี้นะครับตัวนั้นหน้าไม่สวยอย่าไปซื้อ นะครับให้ไปซื้อตัวนี้แทน นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างหายากมากแล้วงานดีมาก เหมือนจริงมากนะครับ เป็น ตัวที่ปรากฏใน เวอร์ชันแรกของ Kamen Rider เลยนะครับคือ Kamen Rider เนี่ย เขาจะชื่อว่า Kamen Rider Ichigo นะครับหรือว่า Kamen Rider V1 ซึ่งชุดของมันนะครับในการ์ตูนในเรื่องนะ จะมี3เวอร์ชันอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกเป็นชุดที่เวอร์ชันแรก เวอร์ชัน3ที่ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย ก็จะเป็น เท่าที่ผมจำได้ก็คือถุงมือก็จะเป็นสีเงินถุงเท้าก็จะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นมี2ขีดนะครับพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่เหมือนในตัวนี้ นะครับ แต่ตัวเนี้ยคือคลาสสิกสุดแล้วนะครับ พวกวัสดุเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำมาจาก หนัง นะครับส่วนใหญ่ ซึ่งก็ต้องระวังเวลามัน เก็บไปนานๆมันก็จะมีลอกมีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมเคยเก็บ ตัวหนึ่งอ่ะก่อนหน้าไอ้ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่าใช่เวอร์ชัน เก่าหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ตัวนั้นคือลอกนะครับลอก แต่ตัวเนี้ยคือได้มาสักพักแล้ว ได้มาตั้งแต่เริ่มทำเนี่ยทำช่อง นะครับก็ได้มาแล้วก็เอามาโชว์ บางคนมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับอันนั้นคือหายากมากๆก็เอามาเล่นกับมอเตอร์ไซค์โชว์กับมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมก็ให้ดู นะครับ หลักๆด้านหน้าด้านหลัง นะครับ นี่ผมยังไม่รู้นะว่ามัน เก็บไปนานกว่านี้มันจะลอกไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่อง นะครับ ราคา จำไม่ได้อยู่ประมาณ 7-8 พันนะครับ อันนี้เหมือนเขาทำออกมาเพื่อรำลึก 45 ปี Kamen Rider นะครับ ของค่าย Medicom นะฮะ Medicom Toy Real Action Hero คือใน Facebook เนี่ยเขาจะมีกลุ่มเลย นะครับเขาจะมีกลุ่มคือถ้าอยากได้พวก Real Action Hero ก็ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชื่อชัดๆนี่ครับ Real Action Hero ก็ เข้าไป search หาใน Facebook ได้ก็จะมีกลุ่มนี้อยู่ นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากครับ มีฐาน เสา แล้วก็มือเปลี่ยนแค่นั้นเอง นะครับมือเปลี่ยนแบบเป็นมือตั้งท่ามือ เหมือนเวลาเขาแปลงร่างแล้วเขาจะใช้ท่าเนี้ยนะครับแล้วมือกำหมัด นะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรเลยนะ อ๋อเราก็มีไอ้ คล้ายๆเสาอากาศตรง เปลี่ยนตรงหัวเขานะครับ คือน่าจะแถมมาเพื่อไอ้อันที่เสียบอยู่ที่หัวเนี่ยหายหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ก็มีแค่นี้ นะครับ ต่อมา ก็จะเป็นตัว Transformer นะครับ เป็น Optimus Prime ในเรื่อง Bumblebee นะครับ ตรงนี้ก็จะโผล่มา ในช่วงแรกแล้วก็ ช่วงท้ายๆเรื่องนะครับ อันนี้เป็นค่ายงาน T0 นะครับ ซึ่ง ขยับได้เกือบทุกอย่างนะครับ แต่แปลงร่างไม่ได้ นะส่วนใหญ่ก็จะเน้นตั้งโชว์นั่นแหละนะครับ คือ T0 ก็จะออกมาแข่งกับ Hot Toy นะแล้วก็จะมีพวก 3A อันนั้นก็อีกค่ายหนึ่งก็ทำ Transformer เหมือนกัน ก็ทำออกมาแข่งกับ Hot Toy นะครับ คืองาน T0 ก็ถือว่าสวยใช้ได้ ทำในภาพใน เรื่อง Bumblebee เนี่ยก็ทำตัว Optimus ออกมา แล้วก็ทำตัว Bumblebee ออกมานะครับ แล้วก็มี ตัวที่เป็นเครื่องบินผมจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็จะมี Soundwave นะครับ4ตัว แต่ถ้าเป็นพวกค่ายจีนและค่ายอื่นๆเนี่ยก็ทำตัวละครในหนังออกมาเหมือนกัน แล้วก็แปลงร่างได้ แต่เนี้ยแปลงร่างไม่ได้ นะครับ แต่ดูความเสมือนจริงมันก็เหมือนจริงอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพลาสติก นะครับ แต่ถ้าเป็น 3A ก็อันนั้นจะเน้นพวกเหล็กซะมากกว่านะครับ อันนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับ แล้วมันหนัก เป็นพลาสติกนะ แต่หนักหนักมาก ไม่ถึงกับหนักมากก็หนักพอสมควร แต่ถ้าเป็น 3A อ่ะโคตรหนัก นะเพราะว่าอันนั้นนะ จะเป็น เหล็กซะส่วนใหญ่ นะครับ โมเดลที่เป็นงาน Threezero ที่ผมเก็บก็จะมีตัว Optimus นะครับแล้วก็จะมีตัวหุ่นยนต์ที่เป็น ตัวละครมาจากเรื่อง The Matrix นะครับ ที่เคยรีวิวไปแล้ว นะครับ ในคลิป ช่วงแรกๆจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกล่อง นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่อง นะครับ เขียนว่าอะไรเนี่ย Transformer Bumblebee นะครับ Threezero นะครับ อันนี้สามารถเปิดฝากล่องได้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมาเท่าไหร่ นะครับ มีมือแถมมาให้ แล้วก็พวกฐาน คู่มืออย่าลืมอ่านนะครับ สำคัญ เหมือนเดิมคือไม่ค่อยมีอะไรแถมมาให้เท่าไหร่นะครับก็จะมีปืนอยู่ที่ตัวหุ่น นะครับแล้วก็พวกมือ ต่างๆ แต่ละแบบ แล้วก็จะมีเป็นฐานนะครับแล้วก็เสาน่าจะเป็นเสา นะครับ ซึ่งก็ เอาไว้โชว์ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจำเป็นนะ ครับ น่าจะแถมอย่างอื่นมากกว่า ก็โอเคครับ วันนี้ก็คงมีแค่ประมาณนี้นะครับ ก็คงรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์รายละเอียดของตัวละครไว้ใต้คลิปนะครับว่า ประวัติอะไรมันเป็นยังไงคือผมก็แค่เล่าคร่าวๆนะครับ อย่างไอ้พวก Kamen Rider ผมก็เกิดมาไม่ทันไอ้ตัวเนี้ยคือไม่ทันแน่นอน นะครับเกิดมาเท่าที่จำได้คือ ดูพวกสกายไรเดอร์แล้วประมาณนี้ครับคือตอนนั้นก็เป็นยังเป็นเทปอยู่เลยอ่ะเป็นเทปวิดีโอคือไปเช่า แล้วก็เอามาดู ในบรรดา Kamen Rider ก็จะชอบตัว Kamen Rider แบล็ก มากสุดแล้วก็มี Kamen Rider ZO นะครับ มันจะมียุคของมันด้วยนะ Kamen Rider เนี่ยคือ ยุคโชวะ นะครับก็คือตั้งแต่ Kamen Rider 1จนถึง Kamen Rider J นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะดูเนี่ยชุดยุคโชวะมากกว่าพวกยุคเฮเซถัดหลังจากนั้นไปแล้วก็จะเป็นยุคเฮเซแล้วคือไม่ค่อยได้ดูหรอก ไม่ค่อยรู้จักมั้ง นะครับเท่าที่ผ่านตาก็จะมี Kamen Rider อะไรคาบูโตะอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับประมาณนั้นนะ ที่ชอบดูในยุคโชวะมากกว่าเพราะว่าเหมือน เป็น Kamen Rider ที่ ไม่ได้ใช้ เป็นมนุษย์ดัดแปลง นะครับ แล้วก็มีพลังที่มาจาก การดัดแปลงเนี่ยนะฮะ แต่ในยุคเฮเซคือเหมือนเขาเน้นอาวุธ คือไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลง นะครับแต่แค่สวมเข็มขัดก็แปลงร่างได้แล้วแล้วก็ใช้อาวุธมากเกินไป คือไม่ได้ใช้ หมัดใช้เตะอะไรเลย นะครับ ก็เลยไม่ค่อยดูไม่ค่อยชอบ ดูมันไม่คลาสสิก นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็คง อาจจะรีวิวแค่ประมาณนี้นะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมมีพวกโมเดล หรือว่า figure ฝั่ง Bandai ฝั่งญี่ปุ่นเยอะ แต่ว่าขายออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเก็บ Hot Toys แทน นะครับ แล้วก็ซื้อมาใหม่บ้างนะครับ อย่างข้างหลังก็จะมีกันดั้มมี ไอ้ Voltes V นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน Soul of Chogokin นะครับ แต่เป็นอีกสเกลหนึ่งสเกลใหญ่ นะครับ Soul of Chogokin ทำ Voltes V เนี่ยออกมาหลายเวอร์ชัน อันนี้เวอร์ชันล่าสุดก็คือเป็นตัวใหญ่อีกสเกลใหญ่ นะครับ ถ้าสเกลเล็กก็อีกระดับหนึ่งนะครับ กันดั้มก็ซื้อมา แต่ว่าไม่ได้ต่อเอง เอาแบบต่อสำเร็จแล้ว แล้วก็ซื้อมาแล้วก็โชว์ นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้ เอาแบบ เพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับ นะนี่ก็เป็น RX 78 คือเรื่องกันดั้มผมบอกเลย ผมไม่ค่อยรู้ ไม่มี ไม่ใช่ไม่ค่อยรู้ ไม่มีในหัวสมองเลย นะครับ ไม่รู้เรื่องเลย นะแต่ว่าก็ ซื้อมาเพราะว่า มันก็สวย ในระดับหนึ่งก็เอามาโชว์เล่นๆนะครับ แต่เพื่อนผมอ่ะคนหนึ่งมันไอ้นี่มันเซียน นะครับ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมแล้วตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่ไอ้นี่เซียนกันดั้มมากๆ แล้วก็มีเกือบทุกสเกลทุกตัว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Voltes V นะครับ สเกลใหญ่นะครับทำออกมา สองตัวก็คือ ไอ Soul of Chogokin เนี่ยก็มีสองตัวก็คือไอ Voltes V แล้วก็ Combattler V ที่เป็นสเกลใหญ่ นะครับ สเกลเล็กผมเคยเก็บอยู่ แต่เป็นรู้สึกจะเวอร์ชั่นแรกเลย นะครับ ขายไปแล้วนานแล้ว นะครับ นี่อะไรหลุดมาก็ไม่รู้ ไอ Soul of Chogokin เนี่ยทำละครจาก การ์ตูนฝั่ง ญี่ปุ่น พวกหุ่นยนต์อะ ซะเยอะ นะครับ มีทั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นสเกลธรรมดาก็คือสเกลเล็ก นะครับ เยอะหลายตัว อันนี้ก็เพิ่งออกมา เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ก็คือเป็นกอเดียน นะครับ ถ้า คน อายุเยอะแล้วอาจจะรู้จักเพราะว่า น่าจะเกิดในช่วงนั้นนะครับกอเดียนที่มันเป็นหุ่นยนต์3ตัวแล้วก็ แบบประกอบร่างเขาด้วยกัน <laughs> คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะเราก็เกิดไม่ทัน คือมันจะเป็นคนแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวแรกและไอ้ตัวสีแดงก็เข้ามาอยู่ในตัวนี้ นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิเป็นคนนะครับแล้วเข้ามาอยู่ในตัวหุ่นตัวเล็กแล้วก็มาอยู่ในหุ่นตัวกลางแล้วก็อยู่ในหุ่นตัวใหญ่อะไรของผมก็ไม่รู้ นะวันนี้เกิดไม่ทันนี่บอกตรงๆนะแต่ถ้าเป็นรุ่นพ่อผมนี่อาจจะรู้จัก นะครับ แต่ถามว่าเคยเล่นไหมเคยเล่นอยู่นะตอนเด็กๆอะครับคล้ายครับคานะ เคยเล่นนะ แต่แบบ มันไม่รู้มันสูญหายไปไหนแล้ว กอเดียนรุ่นแบบรุ่นแรก เหมือนพี่ชายซื้อมา ถ้าผมจำไม่ค่อยผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนพี่ชายเคยเล่น แล้วทางแบนไดก็ทำเป็น SOC ออกมานะแบบนี้ ถ้าออกมาหลายตัวพวกหุ่นนะ หุ่นเหล็กอ่ะเขาเรียก นะครับก็โอเคครับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเป็นการ หมายถึงคลิปต่อไปก็จะเป็นพวกรีวิวพวกไอ้ Star Wars มั้ง นะครับพวก Star Wars พวก Hot Toys Star Wars เพราะว่ามีอีกหลายตัวผมยังไม่ได้เอามารีวิวเลยนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์นะครับคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์มาได้ นะครับว่าชอบไม่ชอบอยากดูอะไร อันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่อยากดู ก็พิมพ์ได้นะครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับอาจจะเป็น ช่วงอาทิตย์หน้าผมจะทำแบบ คลิปหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งนะครับ เราก็ไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ รบกวน กด ติดตามกดแชร์กดไลค์กด พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ